ตรงนี้คือหมอกล้วนๆเลยนะคะนี่ค่ะพี่น้องจ้า ตรงนี้คือหมอกค่ะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องที่เห็นอยู่นี่คือเมฆหมอกนะคะสวยงามมากพี่น้องค่ะ เมฆหมอกสวยงามมาก เป็นหมองเก็บเห็ดเลยค่ะหมองนี้กับอีกข้างนี้เนาะค่ะเป็นหมองเก็บเห็ด ค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะมาฝากพี่ฝากน้องเมืองเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อยู่หน้ารถเนาะค่ะอยู่หน้า มื้อนี้พากินพาเที่ยวกับพาเที่ยวสิล่ะค่ะเนาะ บ้านของนูนีพากินพาเที่ยวนี่ค่ะหมู่บ้านนี้เนาะจ้ะเนาะเมืองหมอกพี่น้องค่ะ ชมหมอกนะคะสวยงามเนาะค่ะเนาะ มองบ่เห็น หมอกสวยงามมากพี่น้องจ๋ากำลังใจมึงเนาะใหม่ ใครเขามาให้กำลังใจนู่นนี่ก็ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศไร่ก็มีทุ่งนาก็มีนะคะเนาะ นะคะมันยังอยู่ไกลนะเนาะ ค่ะค่ะนุนีพากินพาเที่ยว พาชมบรรยากาศสองข้างทางคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะนะคะ ถ้าพี่น้องเดิน ทางชมหมอกชมเขาชมป่าชมวิวเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องถ้าในหมอกค่ะพี่น้องอันนี้คือเมฆหมอกนะคะ ทุ่งนาก็มีนะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องที่เห็นอยู่นี่คือเมฆหมอกนะคะสวยงามมากพี่น้องค่ะ เมฆหมอกสวยงามมากอากาศข้างทางก็งามเด้ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางเนาะจ้ะนี่ น้องนี่ไทยพี่น้องเมืองเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ อันพ่อกระเทิดพี่น้องค่ะเอาสี่นาทีเนาะ ค่ะพี่น้องถ้าในหมอกค่ะพี่น้องอันนี้คือเมฆหมอกนะคะ ทุ่งนาก็มีนะคะเดี๋ยวมึง เมฆหมอกสวยๆเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ค่ะเดินสวยงามบ่ค่ะพี่น้อง เมฆหมอกหมอกเลยนะคะนี่ เอาหมอกเอาเมฆสวยๆภูเขางามๆอากาศข้างทางก็งามเลยค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางเนาะจ้ะนี่ นู่นนี่ไทยพี่น้องเมืองเนาะค่ะ เป็นหม่องเก็บเห็ดเลยค่ะหม่องนี้กับอีกข้างนี้เนาะค่ะเป็นหม่องเก็บเห็ด ค่ะพี่น้องจ้ะ สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง เมฆหมอกหมอกเลยนะคะนี่ เอาหมอกเอาเมฆสวยๆภูเขางามๆ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดเขามาให้บ้านของนูนีพากินพาเที่ยวนี่ค่ะหมู่บ้านนี้เนาะจ้ะเนาะเมืองหมอกพี่น้องค่ะ ชมหมอกนะคะสวยงามเนาะค่ะเนาะ มองบ่เห็นบ้านของนูนีพากินพาเที่ยวนี่ค่ะหมู่บ้านนี้เนาะจ้ะเนาะเมืองหมอกพี่น้องค่ะ ชมหมอกนะคะสวยงามเนาะค่ะเนาะ มองบ่เห็นเนาะ ค่ะพี่น้องข้าในหมอกค่ะพี่น้องอันนี้คือเมฆหมอกนะคะ ทุ่งนาก็มีนะคะไร่ก็มีทุ่งนาก็มีนะคะเนาะ นะคะมันยังอยู่ไกลนะ กล้องก็ตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้องจ้า กล้องก็ถ่ายจังไดเขาก็ลงไปจังสั่นพี่น้องจ้าโปรดสังเกตหมอกสวยมากเลยค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะนะคะ ไร่ก็มีทุ่งนาก็มีนะคะเนาะ นะคะมันยังอยู่ไกลนะ ถ้าพี่น้องเดิน ทางชมหมอกชมเขาชมป่าชมวิวเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องข้าในหมอกค่ะพี่น้องอันนี้คือเมฆหมอกนะคะ ทุ่งนาก็มีนะรถกะ อยากให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะกะถ่ายพี่น้องเข้าเมืองพี่น้องคะโปรดเนาะ อากาศข้างทางก็งามเด้ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางเนาะจ้ะนี่ นู่นนี่ไทยพี่น้องเมืองเนาะค่ะบ้านของนูนีพากินพาเที่ยวนี่ค่ะหมู่บ้านนี้เนาะจ้ะเนาะเมืองหมอกพี่น้องค่ะ ชมหมอกนะคะสวยงามเนาะค่ะเนาะ มองบ่เห็นขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะนะคะ เนาะ รถกะ อยากให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะกะถ่ายพี่น้องเข้าเมืองพี่น้องคะโปรด กล้องกะตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้องจ้า กล้องกะถ่ายจังไดเขาก็ลงไปจังสั่นพี่น้องจ้าโปรดสังเกตหมอกสวยมากเลยค่ะค่ะนุนีพากินพาเที่ยว พาชมบรรยากาศสองข้างทางคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะนะคะ นุนีพากินพาเที่ยวกับพาเที่ยวสิล่ะค่ะเนาะ หมอกด้วยค่ะพี่น้องทั้งหน้า สองข้างทางค่ะเป็นสวนยางนะคะสวนไม้สัก นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะหมอกด้วยค่ะพี่น้องทั้งหน้า สองข้างทางค่ะเป็นสวนยางนะคะสวนไม้สัก นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะสวยงามบ่ค่ะพี่น้อง เมฆหมอกหมอกเลยนะคะนี่ เอาหมอกเอาเมฆสวยๆภูเขางามๆสวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องที่เห็นอยู่นี่คือเมฆหมอกนะคะสวยงามมากพี่น้องค่ะ เมฆหมอกสวยงามมากขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กำลังใจมึงเนาะใหม่ ใครเขามาให้กำลังใจนู่นนี่ก็ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศใส่หนาหนาวเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ทางนี้เป็นท้องฟ้าค่ะพี่น้องทางนี้เป็นท้องฟ้าแล้วก็ทางนี้เป็นเมฆเนาะค่ะเมื่อกี้เป็นหมอกค่ะเป็นหอดอันปลายภูเขาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะนุนีพากินพาเที่ยว พาชมบรรยากาศสองข้างทางคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะนะคะ ค่ะพี่น้องข้าในหมอกค่ะพี่น้องอันนี้คือเมฆหมอกนะคะ ทุ่งนาก็มีได้มาใส่หนาหนาวเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ทางนี้เป็นท้องฟ้าค่ะพี่น้องทางนี้เป็นท้องฟ้าแล้วก็ทางนี้เป็นเมฆเนาะค่ะเมื่อกี้เป็นหมอกค่ะบ้านของนูนีพากินพาเที่ยวนี่ค่ะหมู่บ้านนี้เนาะจ้ะเนาะเมืองหมอกพี่น้องค่ะ ชมหมอกนะคะสวยงามเนาะค่ะเนาะ มองไม่เห็น หมอกสวยงามมากพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะนะคะ กล้องก็ตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กล้องก็ถ่ายจังไดเขาก็ลงไปจังสั่นพี่น้องจ๋าโปรดสังเกตหมอกสวยมากเลยค่ะ กล้องก็ตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กล้องก็ถ่ายจังไดเขาก็ลงไปจังสั่นพี่น้องจ๋าโปรดสังเกตหมอกสวยมากเลยค่ะ กล้องก็ตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กล้องก็ถ่ายจังไดเขาก็ลงไปจังสั่นพี่น้องจ๋าโปรดสังเกตหมอกสวยมากเลยค่ะ เป็นหม่องเก็บเห็ดเลยค่ะหม่องนี้กับอีกข้างนี้เนาะค่ะเป็นหม่องเก็บเห็ด ค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องข้างนี้หมอกค่ะพี่น้องอันนี้คือเมฆหมอกนะคะ ทุ่งนาก็มีนะตอนนี้เก้าโมงเก้าโมงกว่ากะหมอกก็ยังหลายเลยค่ะ หมอกเมฆหมอกค่ะพี่น้อง สดชื่นสวยงามเนาะค่ะ เนาะ ค่ะพี่น้องเดินทางชมหมอกชมเขาชมป่าชมวิวเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องข้าในหมอกค่ะพี่น้องอันนี้คือเมฆหมอกนะคะ ทุ่งนาก็มีนะ ค่ะพี่น้องข้าในหมอกค่ะพี่น้องอันนี้คือเมฆหมอกนะคะ ทุ่งนาก็มีนะตอนนี้